คะสำเร็จรูปแล้วนะคะไม่ต้องดึงแล้วค่ะดึงแล้วจะขาดแน่นอนนะคะอย่างที่โชว์ผืนนี้เนี่ยเป็นขนาด queen size หกคูณเจ็ดฟุตน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลสามช่างนะคะแต่ว่าความอุ่นของผืนนี้เนี่ยเท่ากับไฟสามกิโลอุ่นมากนะคะทุกท่านให้มือยกขึ้นไปดูเบาไหมคะ เบามากนะคะหมายนะคะข้อดีอาจจะทุกท่านทราบอยู่แล้วจะไม่เก็บไรฝุ่นกันภูมิแพ้ได้นะคะแล้วหอมมันจะเบาด้วย ถ้าเป็นไฟเนี่ยหอมมันจะหนักนะคะจะร้อนด้วยนะคะแล้วอันนี้เป็นไหมแท้ไม่ใช่ไหมผสมเพราะฉะนั้นทั้งผืนนี้จะไม่มีเย็บต่อเห็นไหมคะ
ซื้อแล้วก็เบาเหมือนกัน ซื้อแล้วกระเป๋าเบา
เราห้ามซักรักษาอย่างไงห้ามซักนะคะตากแดดอย่างเดียวแช่ถึงเวลาครึ่งปีถึงหนึ่งปีเนี่ยตากแดดตอนเช้าหนึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าเปื้อนที่บ้านมีเด็กๆฉี่แล้วทำยังไงนะคะเปื้อนตรงไหนใช้น้ำเปล่าแทนบริเวณตรงนั้นนะคะแล้วใช้ผ้าแห้งเนี่ยซับซับไปตากแดดก็พอถ้าจะซักนะคะซักเฉพาะปลอกผ้าฝ้ายเรามีปลอกผ้าฝ้ายแถมให้นะคะอ่านลองดูค่ะ ช่วยกันดูหน่อยค่ะ